แมวของฉันมันไม่เคยมองใครนานเท่าที่มันมองใต้บันได ทุกคืนมันจ้องอยู่ตรงนั้น เหมือนเห็นอะไรบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็น บ้านเช่าหลังนี้ ฉันกับยอแสงเพิ่งย้ายมาอยู่ได้ไม่กี่วัน เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่าๆ ทาสีซีด มีเสียงพื้นลั่นทุกทีที่เดิน เจ้าของบ้านเก่าเสียไปนานแล้ว ลูกหลานไม่อยู่ เหมือนบ้านทั้งหลังถูกทิ้งให้บางอย่างอยู่ต่อไป คืนแรกยอแสงไม่ยอมนอนบนเตียงกับฉัน มันเดินวนอยู่ตรงหัวบันได แล้วไปนั่งจ้องช่องใต้บันได เงียบมากจนฉันได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง และอีกเสียงหนึ่งเบาเหมือนลมหายใจของใครอีกคน ฉันพยายามไม่คิดอะไร คิดว่าแมวเจอแมลง แต่วันที่สามมันเริ่มแปลก ขนลุกฟู จ้องแบบไม่กระพริบตา ร้องในลำคอเหมือนขู่บางอย่าง แต่ฉันมองไม่เห็น ไม่มีอะไรเลย